สวนทุเรียนนะครับ แปลงสวยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สวยงามไม่มีเว้ามีแหว่งนะครับ หนึ่งไร่สองงาน หกสิบหก ตารางวา ยกแปลง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านนะครับ พิกัดทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับ ฟรีค่าโอน มีทุเรียนรวม สามสิบ ต้นนะครับ ทุเรียนอายุ หนึ่งถึงสี่ ปี นะครับ มีมังคุดท้ายสวน สี่ ต้นครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ด้านหน้าติดถนนนะครับ ด้านหลังติดลำรางสาธารณะที่เสมอสวยมากครับท่านผู้ชมครับ มีสองแปลงนะครับ เท่ากันโฉนดสอง ใบนะครับ โฉนดสองเล่มครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านอยากได้ทั้งสองแปลงหรือจะได้อยากได้แปลงเดียวนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้ครับ ไร่ละหนึ่งไร่สองงาน หกสิบหก ตารางวาเท่ากันเป๊ะ รูปแปลงเหมือนกันเป๊ะนะครับ สี่เหลี่ยมเหมือนกันเป๊ะนะครับ อยู่ติดกันนะครับ ห่างจากระยอง ห้าสิบเก้า กิโล ชลบุรี เก้าสิบ กิโล กทม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ สุขุมวิทแค่ สองจุดห้า กิโลเท่านั้นนะครับ ใครอยากมีบ้านสวน อยากหลีกหนีหลีกหนีความแออัดยัดเยียดนะครับ สังคม เมืองกรุงหรือปริมณฑลนะครับ หลีกหนีฝุ่น พี เอ็ม นะครับ วัยเกษียณหรืออยากมีบ้านพักตากอากาศไว้ชาร์จแบตเตอรี่เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม